EP 2486 ข้อหารือ ภาษีอากร วันที่ 10 มิถุนายน 2567 เรื่อง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กรณี การขายคืน หน่วยลงทุน ในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ วงเล็บ RMF ข้อหารือ นางสาวกอไก่มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2559 ได้ซื้อหน่วยลงทุนใน กองทุนรวม เพื่อการเลี้ยงชีพ วงเล็บ หน่วยลงทุน RMF ครั้งแรก เมื่อ วันที่ 24 ธันวาคม 2545 และ ได้นำค่าซื้อ หน่วยลงทุน RMF ไปใช้สิทธิตามกฎหมาย ในการยื่นแบบแสดงรายการ เพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของทุกปี ที่มีการซื้อหน่วยลงทุนดังกล่าว และต่อมา เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2560 ได้ขายคืนหน่วยลงทุน RMF ที่ซื้อไว้ในปี 2545 ถึงปี 2547 ปี 2550 ถึงปี 2551 และปี 2554 ถึงปี 2557 มีรายละเอียด ดังนี้ตามตาราง การขาย หน่วยลงทุน IMF ดังกล่าว จะได้รับยกเว้น ภาษีอากร หรือไม่ แนววินิจฉัย กรณีที่ นางสาวกอไก่ ได้ซื้อหน่วยลงทุน RMF ติดต่อกันตั้งแต่ปี 2545 ถึงปี 2557 และต่อมาเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2560 นางสาวกอไก่ได้ขายหน่วยลงทุน RMF ที่ซื้อในปี 2545 ถึงปี 2547 ปี 2550 ถึงปี 2551 และปี 2554 ถึงปี 2557 โดย ในขณะที่ขายหน่วยลงทุน RMF นางสาวกอไก่ มีอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีบริบูรณ์ ดังนั้น เงิน หรือผลประโยชน์ใดๆ ที่ได้รับจากการขายคืน หน่วยลงทุน RMF จึง ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตาม ข้อ 2 วงเล็บ 56 แห่งกฎกระทรวง ฉบับที่ 126 วงเล็บพ.ศ. 2509 ออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวง ฉบับที่ 228 วงเล็บพ.ศ. 2544 ออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร ประกอบกับ ประกาศอธิบดีกรมสรรพากร เกี่ยวกับภาษีเงินได้ วงเล็บฉบับที่ 91 เรื่อง กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข สำหรับกรณีผู้ถือหน่วยลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ ได้รับเงินหรือผลประโยชน์ใดๆจากกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ เพราะเหตุ สูงอายุ ทุพพลภาพหรือตาย ลงวันที่ 15 มีนาคม 2544